รีวิวนะครับ Yamaha Apollo นะครับ หน้าดำ มีแตกนิดหน่อยนะ หน้าปัดแคปล่านะครับ แบตไม่มีนะ สตาร์ททีเดียวนะครับ สตาร์ทเท้า แบตไม่ได้ใส่ เครื่อง 3KJ เดิมๆจากญี่ปุ่นนะครับ เบาะเป็น2ชั้น อันนี้เป็น5หุ้มอีกทีนึง ลองสตาร์ทให้ดู เครื่องเงียบๆนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ ไฟท้ายติดนะ เป็น2จังหวะนะครับ ไม่มีอะไร ประมาณนี้ ไมค์ขึ้นหมดนะ ประมาณนี้นะครับ ลองให้แล้วนะ ไมค์ขึ้นหมดนะครับ น้ำมันขึ้นหมด โอเค ขอบคุณครับ